ภรรยาที่เริ่มสงสัยว่าสามีมีหญิงอื่น แต่แทนที่จะหนีปัญหาเธอกลับตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คืนที่เต็มไปด้วยความลับและความจริงที่รอการเปิดเผย จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวต่อไปนี้คุณจะกล้าฟังจนจบหรือไม่ ภรรยานั่งมองนาฬิกาที่ผนัง เข็มวินาทีเดินช้าเหมือนจงใจทรมานใจเธอ กลิ่นกาแฟที่เริ่มเย็นเช้ายังคงลอยในอากาศ แต่เธอไม่แม้แต่จะยกแก้วขึ้นจิบ โทรศัพท์บนโต๊ะส่งเสียงแจ้งเตือน ชื่อของสามีปรากฏขึ้นพร้อมข้อความสั้นๆ ถึงแล้วกำลังเติมน้ำมัน หัวใจเธอสะดุด เพราะเธอรู้ดีว่าปั๊มน้ำมันนั้นมีพนักงานหญิงที่สวยสะดุดตา แสงไฟนีออนของปั๊มส่องวูบวาบในความคิด ภาพของสามีหัวเราะคุยกับหญิงสาวลอยเข้ามาในจินตนาการ ความสงสัยกัดกินใจเหมือนเข็มที่ทิ่มซ้ำ เธอตัดสินใจหยิบกุญแจรถ และขับตรงไปยังปั๊มที่สามีกล่าวถึง ถนนกลางคืนเงียบวังเวง เสียงเครื่องยนต์ดังแข่งกับจังหวะหัวใจที่เต้นแรง เมื่อเธอเลี้ยวเข้ามายังปั๊ม กลิ่นน้ำมันสดใหม่ตีเข้าจมูกทันที ทำให้ลมหายใจติดขัด ไฟสว่างจ้าเหนือหัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนยืนกลางเวที ไม่มีที่ให้ซ่อนความหวั่นไหว เธอมองไปยังหัวจ่ายที่มุมหนึ่ง สายตาสะดุดกับร่างของสามี เขากำลังก้มลงพูดบางอย่างกับพนักงานสาว เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงคนนั้นทะลุออกมา เหมือนมีดคมกรีดผ่านโสตประสาท มือของภรรยากำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ความร้อนแผ่ซ่านขึ้นมาถึงใบหน้า เธอก้าวออกจากรถ รองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังสะท้อนในความเงียบของปั๊ม ทุกย่างก้าวเหมือนดึงเธอเข้าใกล้ความจริงที่ไม่อยากเห็น เธอหยุดห่างออกไปไม่กี่ก้าว ดวงตาของเธอจ้องภาพตรงหน้า แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าสามี และรอยยิ้มของเขาที่เธอไม่เคยเห็นมานาน ริมฝีปากของหญิงสาวขยับช้าๆ เหมือนบอกความลับบางอย่าง สามีพยักหน้าเบาๆ เสียงหัวใจเธอดังจนกลบทุกเสียงรอบตัว แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ยังเดินอยู่ก็หายไปจากการรับรู้ มือของหญิงสาวเลื่อนขึ้นมาแตะปลายแขนสามี สัมผัสนั้นสั้นแต่ชัดเจน และเป็นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกของภรรยา เธอยืนนิ่ง ร่างกายแข็งค้าง แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องที่ดังไม่หยุด อยากให้ผมเขียนต่อจนถึงจุดที่ความจริงเริ่มคลี่คลาย หรือให้เน้นบรรยากาศความตึงเครียดกดดันต่อไปเรื่อยๆดีครับ เธอหายใจถี่รัว ลมหายใจเหมือนจะขาดห้วงกลางอากาศ เสียงหัวใจยังคงดังสะท้อนในหู เหมือนกลองศึกที่กระหน่ำซ้ำไม่ยั้ง สายตาของเธอไม่อาจละออกจากแขนสามี ตรงจุดที่ถูกสัมผัสยังคงติดตรึงในความคิด แสงไฟจากปั๊มกระทบเงาบนพื้นคอนกรีต ทำให้ภาพตรงหน้ายิ่งชัดเจน ยิ่งปวดร้าว สามีหันหน้ามาทางเธอโดยไม่ตั้งใจ ดวงตาสบกันเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับยาวนานราวนิรันดร์ แววตาของเขามีบางสิ่งที่อ่านไม่ออก มันคือความตกใจหรือความผิด หรือเป็นเพียงความว่างเปล่า ภรรยาก้าวถอยหลัง ส้นรองเท้ากระแทกกับพื้นเสียงดัง ทำให้ทั้งคู่หันมามองพร้อมกัน ความเงียบปกคลุมทั่วปั๊ม แม้แต่เสียงแมลงกลางคืนก็เหมือนจะหยุดฟัง หญิงสาวพนักงานก้าวถอยเล็กน้อย สายตาของเธอเต็มไปด้วยความระแวง แต่ก็ยังมีร่องรอยความท้าทายซ่อนอยู่ ภรรยารู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก หัวใจแขวนอยู่กลางอากาศ เธออยากกรีดร้องแต่เสียงกลับติดค้างที่ลำคอ กลิ่นน้ำมันแรงขึ้นทุกขณะ เหมือนพยายามบีบอัดให้เธออึดอัดจนหายใจไม่ออก สามีขยับปากจะพูดบางอย่าง แต่คำพูดกลับช้ากว่าความคิดของภรรยา ภาพตรงหน้ากลายเป็นภาพทรยศที่ชัดเจน เธอหันหลัง ก้าวยาวออกไป เสียงส้นรองเท้าดังก้องในความเงียบ ท้องฟ้ายามค่ำไร้ดวงดาว มีเพียงแสงไฟสว่างจ้าอยู่เบื้องหลัง เหมือนคอยตอกย้ำภาพที่เธอพยายามหนี ทุกก้าวที่เดินออกมาเหมือนหนักขึ้น ไหล่สั่นสะท้านตามแรงสะอื้นที่พยายามกลั้นไว้ เธอหยุดที่หน้ารถ มือสั่นจนกุญแจแทบหล่นจากมือ ความเย็นจากเหล็กแทรกผ่านผิวหนัง ทำให้สติกลับมาบ้างเพียงเล็กน้อย เสียงฝีเท้าดังตามมา สามีวิ่งออกมาเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความร้อนรน แต่สำหรับเธอมันคือการกรีดซ้ำลงในแผลสด เธอหันกลับไปช้าๆ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าเปียกชื้นของเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาสั่นไหว และเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เขาเอื้อมมือมาใกล้ แต่เธอก้าวถอยจนหลังชนประตูรถ สัมผัสโลหะเย็นเฉียบทำให้ร่างกายสถานไหว คำพูดแรกที่หลุดออกจากปากเธอสั่นพร่า แต่หนักแน่นพอที่จะทำให้บรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่ง เธอคือใครสำหรับคุณ เสียงของเธอสะท้อนก้องในความเงียบของปั๊ม คำถามที่แขวนอยู่ในอากาศ เหมือนมีดคมที่รอเฉือนลงกลางความสัมพันธ์ที่กำลังพังทลาย ถนนทอดยาวเบื้องหน้า ไฟถนนส่องแสงสลับเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นระเบียบ ลมกลางคืนพัดผ่านช่องหน้าต่าง แต่ความเย็นไม่อาจดับไฟในอกที่กำลังลุกโชน เธอกำพวงมาลัยแน่น ราวกับว่ามันคือสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวเธอไว้ไม่ให้แตกสลาย น้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัว แสงไฟที่เคยชัดเจนกลายเป็นเพียงเส้นแสงเลือนราง แต่เธอยังคงขับต่อไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นบนเบาะข้าง ชื่อของสามีปรากฏบนหน้าจอ แสงสว่างกระพริบไม่หยุด เหมือนกำลังตามหลอกหลอน เธอเหลือบตามอง แต่ไม่แตะต้อง เสียงเรียกดังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นเสียงที่แทงลึกเข้าไปในใจ เธอตะโกนออกมาอย่างไร้เสียง ริมฝีปากขยับเป็นถ้อยคำที่ไม่มีใครได้ยิน มีเพียงเธอและความเจ็บปวดที่ก้องสะท้อนในห้องโดยสาร ภาพเหตุการณ์ในปั๊มย้อนกลับเข้ามา มือที่สัมผัสแขน รอยยิ้มที่สดใส แววตาที่เธอไม่เคยได้รับมานาน ความทรงจำเหล่านั้นกรีดซะไม่หยุด เหมือนมีดคมที่เฉือนหัวใจทีละชั้น เสียงโทรศัพท์หยุดลงในที่สุด แต่ความเงียบกลับยิ่งกดดัน ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนถูกปิดกั้น เหลือเพียงเสียงลมหายใจสั่นเครือของเธอเอง ไฟจราจรข้างหน้าส่องแสงสีแดง เธอเหยียบเบรก ร่างกายโอนเอ็นไปข้างหน้าเล็กน้อย เสียงเบรกดังสะท้อนในความเงียบยามค่ำคืน เธอหยุดอยู่ตรงสี่แยก มองกระจกข้าง แสงไฟจากรถคันอื่นเคลื่อนผ่าน แต่ในเงาสะท้อนเธอกลับเห็นภาพน้ำตาของตัวเอง มือเธอสั่นจนต้องยกขึ้นกดอก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา ความเจ็บปวดกลายเป็นก้อนแข็งในอก ก้อนที่ไม่อาจกลืนลงหรือผลักออก ไฟเขียวปรากฏ แต่เธอกลับไม่ขยับรถ เสียงแตรจากด้านหลังดังไล่ เธอสะดุ้งและเหยียบคันเร่งต่อไป ถนนเบื้องหน้ายังคงทอดยาวไม่สิ้นสุด แต่ในใจเธอกลับมืดมิด ไร้จุดหมายไร้ที่พึ่งพิง เธอหันมองที่นั่งข้างคนขับ มันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีความจริงที่จะทำให้เธอคลายเจ็บ เพียงความเงียบและความทรงจำที่กัดกินเธอทุกลมหายใจ แสงไฟจากร้านสะดวกซื้อริมถนนลอดผ่านกระจก ตัวหนังสือสว่างวูบวาบจนแสบตา เธอเหลือบตามองแต่ไม่อาจอ่านออกได้ชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังต่อเนื่อง ประสานกับเสียงลมหายใจที่ขาดห้วงของเธอ ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเสียงรบกวนที่กดทับในอก ถนนมืดลงเรื่อยๆ บ้านเรือนเริ่มเบาบาง เหลือเพียงต้นไม้ที่เรียงรายสองข้างทาง เงาของมันพาดผ่านกระจกเหมือนเงามืดที่ตามหลอกหลอน เธอขับรถเข้าสู่ถนนเปลี่ยว ความเงียบยิ่งหนาทึบ ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงเธอเพียงคนเดียว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้สั่นสะเทือนแรงกว่าก่อน แสงจากหน้าจอทำให้ห้องโดยสารเต็มไปด้วยประกายฟ้า ชื่อของสามียังคงปรากฏไม่หยุด เธอกัดริมฝีปากแน่น สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา มือข้างหนึ่งเผลอยื่นไปแตะโทรศัพท์ แต่ชักกลับราวกับมันคือเปลวไฟที่ร้อนแรง เสียงเรียกยังคงก้อง เหมือนเสียงสะท้อนในหัวที่ตอกย้ำความทรยศ จนในที่สุดเธอคว้าโทรศัพท์ขึ้น กดปุ่มตัดสายอย่างแรง ความเงียบกลับคืนมา แต่กลับเป็นความเงียบที่เจ็บปวดยิ่งกว่าเสียงใด ลมเย็นพัดผ่านช่องหน้าต่าง พาเอากลิ่นดินชื้นและกลิ่นหญ้าแห้งเข้ามา กลิ่นนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่ง ลมหายใจติดขัดเหมือนถูกบีบรัดจากภายใน ไฟหน้ารถส่องไปยังถนนเบื้องหน้า พื้นถนนชื้นสะท้อนแสง เหมือนกระจกที่สะท้อนภาพของเธอเอง ภาพของหญิงที่แตกสลาย หัวใจเธอเต้นแรงไม่หยุด เสียงดังจนเหมือนจะทำลายความเงียบรอบตัว เธอกัดฟันพยายามข่มความรู้สึก แต่ภาพในปั๊มยังคงวงเวียนไม่หาย มือที่สัมผัสแขน รอยยิ้มที่สดใส เสียงหัวเราะที่ก้องสะท้อน ทั้งหมดประทับชัดในความทรงจำ เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งไหล ใบหน้าเปียกชื้นเหมือนถูกฝนซัดกลางพายุ ถนนยังทอดยาวไม่สิ้นสุด แต่ในใจเธอเหมือนถูกปิดตาย ไร้ทางออกไร้คำตอบ เสียงลมพัดผ่านหลังคารถ ดังก้องเหมือนเสียงคร่ำครวญ มันผสมกับเสียงสะอื้นที่หลุดออกจากอก จนกลายเป็นทำนองเศร้าที่บีบคั้นหัวใจ แสงไฟจากไกลลิบปรากฏขึ้น เหมือนแสงจากเมืองที่รออยู่ข้างหน้า แต่เธอกลับไม่รู้เลยว่าความจริงใดกำลังรอเธออยู่ที่นั่น เธอเหยียบคันเร่งให้รถพุ่งไปข้างหน้า เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสะท้อนในถนนเปลี่ยว ความเร็วที่เพิ่มขึ้นไม่อาจหนีความคิดที่ไล่ตาม แสงไฟริมถนนเคลื่อนผ่านราวกับเงาผี ทุกดวงไฟส่องเข้าตาเหมือนเข็มที่ทิ่มแทง ทำให้เธอกระพริบตาถี่เพื่อไล่น้ำตาออก มือทั้งสองยังจับพวงมาลัยแน่น เส้นเลือดที่แขนปูดชัดจนเจ็บ แต่เธอไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมลดความเร็ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้มาจากสามี แต่เป็นหมายเลขที่ไม่คุ้นตา แสงสว่างกระพริบเหมือนสัญญาณลึกลับ เธอเหลือบตามองเพียงครู่ แล้วปล่อยให้มันดังต่อไป เสียงสั่นสะเทือนนั้นแทรกเข้าไปในอก ก่อให้เกิดความหวาดหวั่นที่ไม่รู้ที่มา ถนนคดเคี้ยวเล็กน้อย เธอหักพวงมาลัยอย่างแรง ล้อบดกับพื้นถนนจนเกิดเสียงครืด ร่างกายโอนเอ็นไปด้านข้าง แต่เธอยังคงมุ่งหน้าอย่างไม่หยุด ภาพในหัวไม่เลือนหาย แขนที่ถูกแตะ รอยยิ้มที่สดใส เสียงหัวเราะที่สะท้อนในความทรงจำ เธอตะโกนออกมา เสียงก้องในห้องโดยสารที่ปิดสนิท เสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บ จนทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน เธอตบพวงมาลัยอย่างแรง เสียงดังสนั่นจนสะท้อนกลับเข้าหู มือชาไปชั่วขณะแต่เธอไม่หยุดขับ แสงไฟเมืองข้างหน้าเริ่มชัดเจนขึ้น ตึกสูงปรากฏขึ้นจากความมืด เสียงรถคันอื่นเริ่มปะปนกลับมา แต่เธอกลับรู้สึกแปลกแยก ราวกับกำลังลอยอยู่ในโลกที่ไม่มีใครมองเห็น โทรศัพท์หยุดสั่น ความเงียบกลับเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความสงบ มันคือความว่างเปล่าที่บีบรัดยิ่งกว่าเดิม เธอกัดฟันจนได้ยินเสียงกรามเสียดกัน ร่างกายตึงเครียดจนหายใจลำบาก ดวงตาแดงก่ำจนแทบลืมไม่ขึ้น แต่เธอไม่อาจหยุดได้ ถนนตรงหน้าถูกแสงไฟส่องสว่าง แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยเงามืด เงาที่คอยกระซิบคำถาม เงาที่ตอกย้ำความทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเร่งความเร็วอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ดังจนกลบทุกเสียงรอบตัว โลกภายนอกหายไป เหลือเพียงเธอและความเจ็บปวดที่พุ่งทะยานไปพร้อมกับรถ ไฟท้ายของรถคันอื่นปรากฏอยู่ไกลลิบ เธอเหยียบคันเร่งเข้าใกล้ทีละน้อย เสียงลมปะทะกระจกดังโหยหวนเหมือนเสียงร้องจากอดีต เธอพยายามกลั้นน้ำตา แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งพรั่งพรู ภาพเบื้องหน้าพร่ามัว จนเธอต้องกระพริบตาแรงเพื่อมองทางให้ชัด ในหัวยังคงเต็มไปด้วยเสียงซ้ำซ้อน เสียงหัวเราะของหญิงสาว เสียงสามีเรียกชื่อเธอ เสียงล้อบดกับพื้นคอนกรีตในปั๊ม ทั้งหมดวงเวียนไม่หยุดราวกับหลอนอยู่ในโสตประสาท เธอจับพวงมาลัยจนข้อนิ้วขาวซีด ลมหายใจสั้นกระชั้น ความเจ็บภายในอกทวีขึ้นจนแทบระเบิด รถแล่นเข้าสู่ทางด่วน ไฟสองข้างทางส่องเป็นเส้นยาว เหมือนกรงที่บังคับให้เธอวิ่งไปข้างหน้าโดยไร้ทางหนี เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนกับกำแพงกั้นถนน ดังราวกับเสียงตะโกนของหัวใจ ที่กำลังขาดเป็นเสียงเสียง โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบจนทำให้เธอสะดุ้ง ชื่อของสามีกลับมาอีกครั้ง เหมือนคำสาปที่ไม่ยอมจางหาย เธอหยิบขึ้นมาอย่างแรง ปลายนิ้วสั่นไหวกดปุ่มรับสาย เสียงหอบของเขาทะลุออกมา เต็มไปด้วยความร้อนรน แต่เธอไม่เอ่ยคำใด มีเพียงเสียงสะอื้นที่หลุดรอดผ่านลมหายใจ เขาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำอธิบายที่ขาดหายไม่ชัดเจน คำขอโทษที่ไร้น้ำหนัก คำสัญญาที่มาสายเกินไป เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม มืออีกข้างเหยียบคันเร่งลงลึก เสียงเครื่องยนต์คำรามกลบทุกเสียงในสาย น้ำตาไหลพรากลงแก้ม หยดลงบนโทรศัพท์ หน้าจอสั่นคลอนจนดับไปเอง เธอโยนมันลงบนเบาะ เสียงกระแทกดังแข็งกร้าว เหมือนการตัดขาดครั้งสุดท้าย ถนนทอดยาวอยู่ตรงหน้า ไฟส่องนำไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง แต่ในใจของเธอกลับเป็นเพียงความว่างเปล่า ช่องว่างที่ไม่อาจเติมเต็มได้อีกต่อไป เสียงลมยังคงกรีดร้อง กลายเป็นเพื่อนเดียวในค่ำคืน เพื่อนที่รับฟังความเจ็บปวดโดยไม่ถามไม่ตัดสิน และไม่หายไปไหน เธอปล่อยให้รถพุ่งไป ร่างกายโยกไหวตามแรงลมและแรงสั่นสะเทือน หัวใจสั่นคลอนตามทุกจังหวะ เหมือนพร้อมจะหลุดออกจากร่างได้ทุกเมื่อ แสงเมืองที่เคยดูใกล้กลับยิ่งห่างออก ราวกับไม่เคยมีที่หมาย มีเพียงถนนที่ไร้จุดจบ และความทรงจำที่ตามหลอกหลอนไม่สิ้นสุด เสียงลมพัดกระหน่ำผ่านตัวถังรถ กระจกสั่นระรัวเหมือนหัวใจที่กำลังแตกสลาย เธอจ้องถนนตรงหน้าอย่างเลื่อนลอย แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยภาพซ้ำที่กัดกินจิตใจ ไฟท้ายของรถคันข้างหน้ากระพริบเตือน เธอเหยียบเบรกชะลอเพียงเล็กน้อย เสียงยางเสียดสีกับพื้นดังแหลม กลิ่นยางไม่ลอยเข้ามาในห้องโดยสาร ความมืดยามค่ำคืนโอบล้อมทั้งสองข้างทาง ต้นไม้สูงโยกไหวตามแรงลม เงาของมันทอดยาวผ่านไฟหน้ารถ เหมือนเงาดำที่วิ่งตามไล่ล่าไม่สิ้นสุด มือของเธอสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บร้าว เธอพยายามสูดลมหายใจลึก แต่ความอึดอัดกลับแน่นขึ้นเหมือนถูกกดทับจากภายใน ความทรงจำในปั๊มกลับมาชัดเจนอีกครั้ง เสียงหัวเราะก้องสะท้อน มือที่แตะลงบนแขน รอยยิ้มที่ไม่เคยหันมามอบให้เธอ น้ำตาเอ่อขึ้นอีกระลอก เธอปาดมันออกด้วยความหงุดหงิด แต่กลับทำให้แก้มแสบร้อน เหมือนถูกไฟลวก เสียงแตรจากรถด้านหลังดังไล่ เธอสะดุ้งและเหยียบคันเร่งต่อ รถพุ่งไปข้างหน้าด้วยแรงสถาน หัวใจของเธอเต้นระส่ำไปกับความเร็ว แสงไฟจากป้ายโฆษณาใหญ่ด้านข้างถนนวาบเข้าตา เธอหรี่ตาลง ข้อความบนป้ายพร่าเลือน แต่สีสันสดฉูดฉาดยิ่งทำให้ความเจ็บปวดเด่นชัด เสียงเครื่องยนต์ดังต่อเนื่อง ร่างกายเธอสั่นไปตามแรงสั่นสะเทือน แต่ความเงียบในใจกลับดังกว่าเสียงใด เงียบจนเจ็บ เงียบจนทนแทบไม่ไหว ลมหายใจถี่รัว หน้าอกขยับขึ้นลงอย่างหนักหน่วง เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง เหมือนถูกดึงออกไปอยู่ด้านนอก มองตัวเองที่ยังคงนั่งขับอยู่บนถนนมืด แสงไฟเมืองเริ่มใกล้เข้ามา ตึกสูงเรียงรายปรากฏขึ้นทีละน้อย แต่ในใจเธอไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัย กลับเป็นความกดดันที่ทับถมหนักขึ้น เสียงไซเรนจากรถตำรวจไกลๆแว่วมา ไฟวาบสีแดงสีน้ำเงินกระพริบสะท้อนบนท้องฟ้า แต่เสียงนั้นกลับเลือนหายเมื่อรถเธอเร่งผ่านไป ราวกับโลกภายนอกไม่อาจแตะต้องเธอได้อีก เธอกัดฟันจนเลือดขมปาก สายตาจ้องไปข้างหน้าโดยไม่กระพริบ ทุกเส้นทางเหมือนบังคับให้เธอพุ่งไป ไม่มีทางเลี้ยวไม่มีที่ให้หลบหนี ความเจ็บปวดในอกบีบแน่นจนหายใจแทบไม่ออก แต่เธอยังคงกดคันเร่ง ยังคงมุ่งหน้าสู่ความว่างเปล่า เหมือนวิ่งแข่งกับความทรงจำที่ไม่เคยยอมปล่อยเธอเป็นอิสระ ไฟถนนเรียงรายเป็นเส้นยาวไม่สิ้นสุด แสงสีเหลืองสาดลงบนกระจกหน้ารถเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจที่สั่นสะท้านไม่หยุด เธอหายใจถี่และแรง ลมหายใจไหลผ่านริมฝีปากสั่นพร่า เสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ ทุกครั้งที่พยายามกลั้นก็ยิ่งดังชัด มือที่จับพวงมาลัยเริ่มชา นิ้วแข็งเกร็งจนแทบขยับไม่ได้ เส้นเลือดเต้นแรงจนมองเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้มใต้ผิว ความเหนื่อยล้าถาโถมเข้ามา แต่สายตายังคงจ้องตรงไปข้างหน้า ไม่กล้าแม้แต่จะกระพริบ เพราะทุกครั้งที่หลับตาเพียงเสี้ยววินาที ภาพของสามีกับหญิงสาวก็ย้อนกลับมา เธอขับผ่านป้ายไฟส่องแสงสว่างวาบ ข้อความเลือนหายก่อนจะทันอ่าน แต่สีแดงของมันกลับทำให้ความโกรธปะทุขึ้นอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสะท้อนกลับเข้ามาในอก กลายเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจ หัวใจที่เหมือนกำลังถูกบีบให้แหลกละเอียด ถนนเริ่มคับแคบลง รถคันอื่นวิ่งปะปนมากขึ้น เสียงแตรดังระงมจากหลายทิศทาง แต่ทั้งหมดกลับฟังดูห่างไกล เหมือนเธออยู่ในโลกที่ถูกแยกออกมา แสงไฟสีแดงจากท้ายรถคันหน้าแยงตา เธอเหยียบเบรกแรง ร่างกายกระแทกไปข้างหน้า เสียงของสิ่งของในรถกระแทกพื้นดังระงม หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เธอกัดฟันสูดลมหายใจเข้า แต่แทนที่จะสงบลง กลับยิ่งสั่นสะท้านกว่าเดิม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้สั่นแรงราวกับพยายามดึงเธอกลับสู่ความจริง ชื่อสามียังคงปรากฏบนหน้าจอ สว่างวาบในความมืดเหมือนเปลวไฟที่เผาผลาญ เธอเอื้อมมือไปหยิบ ปลายนิ้วสั่นจนแทบหล่น สายตาเบลอด้วยน้ำตา แต่ยังคงมองเห็นชื่อเขาอย่างชัดเจน เสียงเรียกยังดังต่อเนื่อง กดดันราวกับเขายืนอยู่ตรงหน้า บังคับให้เธอต้องตัดสินใจ ว่าควรรับสายหรือควรปล่อยให้ดับไป ล้อรถบดกับถนนต่อไป เสียงคลื่นต่ำดังสะท้อนเข้าหู ผสมกับเสียงเต้นของหัวใจ กลายเป็นเสียงเดียวที่ดังที่สุดในค่ำคืนนั้น เสียงโทรศัพท์ยังคงสั่นสะเทือน หน้าจอสว่างว่าเป็นจังหวะรัว ดวงตาของเธอสั่นไหว มือที่กำโทรศัพท์ไว้แน่นเริ่มเปียกชื้นด้วยเหงื่อ ลมหายใจขาดห้วง หัวใจเต้นแรงกระแทกอกจนเจ็บ เสียงเครื่องยนต์ดังแข่งกับเสียงเลื่อนในหู ทุกอย่างรอบตัวหมุนวนปั่นป่วน เธอกดปุ่มรับสายด้วยแรงสั่นสะท้าน เสียงสามีดังลอดออกมา เต็มไปด้วยความร้อนรนและกระวนกระวาย คำพูดพรั่งพรูออกมาไม่หยุด คำอธิบายไม่ชัดเจน คำสัญญาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง น้ำตาไหลลงแก้มอย่างไม่หยุด ริมฝีปากเธอสั่นพร่า แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีเพียงเสียงสะอื้นที่สอดแทรกไปในสาย เขาเรียกชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในห้องโดยสารที่อึดอัด แต่แทนที่จะทำให้เธออุ่นใจ กลับเป็นเหมือนตะปูที่ตอกลึกลงในบาดแผล เธอสูดลมหายใจแรง สายตาพร่ามัวจนแทบไม่เห็นถนน แสงไฟสองข้างทางยืดยาวกลายเป็นเส้นสว่างที่บิดเบี้ยว ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนภาพฝันที่หลอนซ้ำ โทรศัพท์หลุดจากมือเธอตกลงบนเบาะ เสียงสามียังคงลอดออกมาเบาๆ แต่เธอไม่แม้แต่จะเอื้อมไปหยิบ ดวงตาจับจ้องไปข้างหน้า เหมือนถูกบังคับให้วิ่งเข้าสู่ความว่างเปล่า ถนนเบื้องหน้าตรงยาวไร้ที่สิ้นสุด ไฟท้ายของรถคันข้างหน้าลอยพร่า เสียงลมตีเข้ามาที่กระจกดังสนั่น เหมือนเสียงคำรามที่ไม่รู้จบ มือเธอสั่นจนพวงมาลัยส่าย รถสั่นสะเทือนแรง ร่างกายโอนเอ็นไปตามแรงสั่นนั้น หัวใจสั่นระรัวจนเหมือนพร้อมจะหยุดเต้น เธอหลับตาลงเพียงชั่วขณะ ภาพใบหน้าของสามีผุดขึ้น ภาพรอยยิ้มของหญิงสาวในปั๊มตามมาติดๆ เสียงหัวเราะก้องสะท้อนเหมือนอยู่ข้างหู เธอลืมตาขึ้นทันที แสงไฟหน้ารถสะท้อนกับป้ายทางแยก สว่างจ้าจนตาพร่า ร่างกายสะดุ้งเฮือก มือบังคับพวงมาลัยหักไปด้านหนึ่ง เสียงล้อบดกับพื้นถนนดังสะเทือน กลิ่นยางไม่ลอยเข้ามาอีกครั้ง ร่างกายเธอโอนแรงจนหัวกระแทกพนักเบาะ ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวานวูบวาบด้วยแสงไฟ เสียงโทรศัพท์บนเบาะยังคงดังต่อเนื่อง ชื่อของเขายังคงปรากฏสว่างชัด เหมือนคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ คำถามที่ฝังลึกและฉีกหัวใจเธอไม่หยุด เสียงหัวใจยังคงเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกมาจากอก ลมหายใจถี่สั้น กลิ่นควันยางยังติดอยู่ในลำคอ เธอกัดฟันแน่น ดวงตาเบิกกว้างมองถนนที่ส่ายไหว ไฟท้ายรถคันหน้าเหมือนกำลังเคลื่อนห่างออกไป แต่กลับกลายเป็นเงาแดงที่ไล่ตามไม่สิ้นสุด เสียงโทรศัพท์เงียบลงชั่วขณะ ความเงียบงันปกคลุมห้องโดยสาร มีเพียงเสียงลมที่พัดกระแทกกระจกดังวืด เหมือนเสียงกรีดร้องที่ไม่มีวันหยุด แล้วเสียงสั่นดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบจนแสบตา ชื่อของเขายังปรากฏเหมือนคำสาป บีบคั้นหัวใจให้เจ็บปวดเกินทน เธอเอื้อมมือสั่นไปหยิบ แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอ เสียงหัวเราะหญิงสาวก็ดังก้องขึ้นในหัว หัวเราะยาวนานราวกับเย้ยหยัน โทรศัพท์หลุดร่วงกระแทกพื้นรถ เสียงแตกเบาๆดังสะท้อน หน้าจอสว่างรีลงแต่ชื่อยังติดอยู่ เหมือนเงาที่ไม่อาจสลัดหลุด มือเธอกำพวงมาลัยแน่นอีกครั้ง สายตาเบิกกว้างจนแสบ น้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัว เส้นทางข้างหน้ากลายเป็นแถบขาวสว่างวาบ เสียงแตรจากรถคันอื่นดังระงม ไฟสาดเข้ามาทางด้านข้าง เธอสะดุ้งหันมอง เห็นเงารถพุ่งเข้ามาใกล้จนใจแทบหยุด ทุกอย่างชะลอตัวลงในชั่วขณะ เสียงหัวใจดังกลบทุกสิ่ง ร่างกายเธอสั่นสะท้าน มือแข็งเกร็งจนไร้เรี่ยวแรง แสงไฟสว่างจ้ากระแทกเข้าตา เธอหลับตาลงโดยไม่รู้ตัว เสียงกรีดร้องดังสะท้อนออกจากลำคอ เสียงที่เธอเองยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ในความมืดหลังเปลือกตา ภาพหญิงสาวในปั๊มปรากฏชัด ริมฝีปากยกยิ้มเยาะ ดวงตาส่องประกายวาวโรจน์ ราวกับกำลังรอคอยจังหวะสุดท้ายที่จะเปิดเผยความจริง เสียงกรีดร้องค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยเสียงลมหายใจหอบเหนื่อย ถนนกลับมาเงียบสงัด มีเพียงเสียงล้อรถที่หมุนต่อไปอย่างเชื่องช้า เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ไฟถนนทอดยาวอยู่ตรงหน้า ไม่มีรถคันไหนพุ่งเข้ามา ไม่มีเสียงหัวเราะของหญิงสาวให้ได้ยิน โทรศัพท์นอนนิ่งอยู่บนเบาะข้าง หน้าจอมืดสนิท ไม่เหลือร่องรอยของเสียงเรียกที่ตามหลอกหลอน เธอมองมันอย่างเงียบงัน หัวใจยังเต้นแรงแต่เริ่มกลับมาเป็นจังหวะ มือที่จับพวงมาลัยคลายออกทีละน้อย ความเกร็งที่สะสมในแขนเริ่มผ่อนลง น้ำตายังเปื้อนแก้ม แต่ในแววตากลับปรากฏประกายบางอย่าง ไม่ใช่ความโกรธเกรี้ยวอีกต่อไป แต่เป็นการตระหนักรู้ เธอถอนหายใจยาว เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้องโดยสาร ราวกับปลดปล่อยบางสิ่งที่แบกรับมาเนิ่นนาน ถนนข้างหน้ายังคงทอดยาว แต่ครั้งนี้เธอขับต่อไปด้วยจังหวะที่มั่นคง ไม่เร่งรีบไม่สั่นไหว เพราะเธอรู้แล้วว่าสิ่งที่ต้องเผชิญ ไม่ใช่หญิงสาวในปั๊ม ไม่ใช่แม้แต่สามีของเธอ แต่คือหัวใจของเธอเอง หัวใจที่ต้องกล้าเผชิญความจริง และเลือกเส้นทางที่จะเดินต่อไป ไฟถนนส่องประกายอุ่น สะท้อนเข้าดวงตาที่เริ่มนิ่งสงบ ในค่ำคืนนั้นเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และการเดินทางของเธอ เพิ่งเริ่มต้นขึ้นใหม่อย่างแท้จริง